YouTube เดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับผมพี่คนนอกกรุงนะครับสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราจะมาสอน การ อัปโหลดหน้าปกที่เราออกแบบจาก EP ที่แล้วนะครับออกแบบหน้าปกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเรามาอัปโหลดลงที่ปกคลิป YouTube ด้วยมือถือของเรานะครับ เราไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ใช้งานง่ายแล้วก็ เราสามารถทำได้เอง ไม่ยากนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขั้นตอนจะทำ อย่างไรกันบ้างนะครับให้น้องๆไปที่ Play Store นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube Studio นะ พิมพ์ตามได้เลยนะครับ YouTube Studio เนี่ยครับ Studio จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแอปนี้นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บให้เราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาหน้าตาจะเป็นงี้ฟันเฟือง YouTube Studio ตัวนี้นะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเสร็จ ตัวนี้จะให้เราใส่ตัว Account YouTube เราคือตัว Gmail กับ Password YouTube ของเราปกติเราก็ใส่เข้าไปใส่อิน เดี๋ยวบอกรายละเอียดต่างๆของช่องเรานะครับ ให้เราไปที่ จากเรากดเข้ามานะครับเป็นหน้าแรกนะ เส้นปะ3เส้น ซ้ายมือนะครับกดเสร็จปุ๊บ ให้เราไปที่วิดีโอ อันที่2หัวข้อที่2นะครับ วิดีโอ แล้วทีเนี้ยมันจะขึ้นเป็นคลิปทุกคลิปเลยที่เรา อัปโหลด ลงเครื่อง อัปโหลดลงเครื่องนะครับ ก็มีกี่คลิปก็ขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราจะมาใส่ภาพหน้าปก ในจุดที่เรา จะทำให้ภาพหน้าปกมันดูดีขึ้นจากคลิปที่เราโหลดไปแล้ว ปกมันไม่สวยเงี้ยเราก็ติ๊กสมมติผมจะติ๊กอันที่1นะครับ ผมก็กด คลิปที่1ไป พอกด ตัวคลิปขึ้นมาแล้วนะครับจะอยู่หน้านี้ให้เราติ๊กที่รูปดินสอด้านบน รูปดินสอด้านบนนะครับติ๊กเลยนะครับ ติ๊กดินสอด้านบนเสร็จปุ๊บ เราจะใส่ตัวหน้าปกยังไงครับให้เราติ๊กรูปดินสออีกหนึ่งรอบนะครับ ติ๊ก รูปดินสออีกหนึ่งรอบ ด้านซ้ายนะครับ พอมาอย่างนี้เสร็จปกติเราจะได้เป็นรูปหน้าปกคือข้างล่างนะครับด้วยคลิปของเรานะภาพหน้าปกมันน้อย เอาให้เรา คลิกคำว่าเปลี่ยน เนี่ย เปลี่ยน แล้วมันจะเด้งมาที่แกลเลอรี่ของเรานะครับแกลเลอรี่คือ รวมภาพของเราที่อยู่ในเครื่องเนี่ยตอนที่เราทำหน้าปกเสร็จจาก EP ที่แล้ว มันจะเด้งไปอยู่แกลเลอรี่ แล้วเรา จะเปลี่ยนภาพหน้าปกเนี่ยเราก็มาเข้าที่แอป Studio คือแอปนี้นะครับแล้วเราก็มาติ๊ก Edit คือดินสอ 2.2 หน้านะครับแล้วก็เลือกภาพหน้าปกของเรา เลือกภาพหน้าปกที่เราเตรียมเอาไว้พอเราติ๊ก อย่างเงี้ยมาหาติ๊กใช่ไหม แต่อย่างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำใหม่ ทำให้ดู อีกรอบหนึ่ง ติ๊กชื่อวิดีโอติ๊กดินสอ ติ๊กดินสออีกหนึ่งครั้งนะครับ มาติ๊กคำว่าเปลี่ยน เลือกหน้าปกที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกกดเลือกข้างบน แล้วก็บันทึก มุมขวาบนนะครับ บันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ ภาพที่เราบันทึกเสร็จจะอยู่หน้านี้ มันจะอัปเดตให้เป็นตัวหน้าปกของเราที่เราติ๊กเลือกเมื่อกี้ปัจจุบันนะครับตอนที่เราบันทึก พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ทำให้คลิปเราน่าดูนะครับใน YouTube เราเนี่ยในช่องของเราอะ เวลาเราเปลี่ยนเสร็จ ทำให้น่าเข้าไปชมไปกดติดตามอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยที่เราเปลี่ยนอย่างนี้เสร็จมันจะทำให้น่าดู อย่างนี้ครับผมก็จะมีเป็น ทุกคลิปอะเพราะว่าผมก็ ทำทุกๆคลิปครับ เป็นหน้าปกใส่ตัวอักษรทำให้รู้ง่ายๆว่า คนที่มาหา ดูรายละเอียดการขับรถการทำ YouTube เนี่ยเขามาแค่มาเห็นหน้าปกของเรานะครับเขาก็รู้ว่าคลิปนี้ทำอะไรสอนอะไร พอเขาอยากดูเขาก็กดเข้ามาดูง่ายๆไม่ยาก นี่ครับผม ก็ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ คลิปดีๆอย่างนี้นะครับที่ผมได้ทำเป็น EP แยกนะครับ เพื่อให้น้องๆนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดได้ทำกันได้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ทำด้วยตัวเองได้เลยไม่ว่าเด็กๆผู้ใหญ่สามารถทำได้ ด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับผมก็ ฝากกันติดตามด้วยนะครับ คนนอกกรุงนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าครับผม ขอบคุณครับผม